กุศลกรรม หรืออกุศลกรรม ไม่ควรกระทำกรรมที่ผิดติดตัว ทำบาปโหดร้าย มันไม่ใช่เรื่องยิ้มหัว ผลลัพธ์น่ากลัว น่ากลัวอำนาจกรรม กรรม อำนาจกรรม กุศลกรรม หรืออกุศลกรรม ไม่ควรกระทำกรรมที่ผิดติดตัว ทำบาปโหดร้าย มันไม่ใช่เรื่องยิ้มหัว ผลลัพธ์น่ากลัว น่ากลัวอำนาจกรรม
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ กราบนมัสการพระมหาเถระ พระสังฆาธิการ พระเถรานุเถระ สวัสดีท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับรายการพระไตรปิฎกลอยฟ้า ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 74 ในเรื่องของปัญญาบารมี ของพระโพธิสัตว์ที่ได้สะสมในอดีตชาติ เมื่อได้พบกับผู้ที่มีปัญญา ไม่ว่าจะเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าในอดีต ไม่ว่าจะเป็นพระปัจเจก หรือบุคคลที่ทรงพระธรรมนะ ตลอดจนถึงอัครสาวก หรือว่าจะเป็นพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ท่านก็ได้เข้าไปหา ได้เข้าไป สนทนา ได้เข้าไปสอบถาม เรียนถามถึงปัญหาต่างๆ ว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศล กุศลให้ผลเป็นยังไง อกุศลให้ผลยังไง และสิ่งไหนที่เป็นธรรมที่ไม่ใช่กุศล สิ่งไหนที่เป็นธรรมที่ไม่ใช่อกุศล หรือที่เรียกว่าเป็นอัพยากตะ อะไรเป็นทุกขสัจ อะไรเป็นสมุทัยสัจ อะไรเป็นนิโรธสัจ อะไรเป็นมรรคสัจ พระโพธิสัตว์ผู้ที่มีจิตอนุเคราะห์แก่สัตว์อื่นๆ เห็นสัตว์ทั้งหลายได้รับความทุกข์ทรมาน ถูกไฟคือราคะ ไฟคือโทสะ ไฟคือโมหะ เผาอยู่ โลกสันนิวาต ไฟลุกโชน เผาเหล่าสัตว์นั้นอยู่ในวัฏสงสาร ทุกข์ทรมาน จึงไม่นิ่งเฉย หาหนทางที่จะช่วยเหลือสัตว์เหล่านั้นให้พ้นทุกข์ สิ่งที่ท่านเห็นนั้นก็คือทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมบารมี แล้วก็ปัญญาบารมี โดยพิจารณาแล้วว่า ศีลบารมีจะมีอานิสงส์มาก ศีลบารมีจะเข้าถึงความบริบูรณ์ ต้องอาศัยปัญญา ทานบารมีก็เช่นเดียวกัน ก็ต้องอาศัยปัญญาในการที่จะให้สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้รับ เนกขัมมบารมี ก็ต้องอาศัยปัญญา ขันติก็ต้องอาศัยปัญญา บางคนอาจจะสงสัยว่าขันติอาศัยปัญญาแล้วสมัยที่พระพุทธเจ้าเป็นพระโพธิสัตว์ที่บำเพ็ญขันติบารมีที่เป็นดาบสที่ถูกพระเจ้ากินจิทรมาน ตัดแขนตัดขาตัดจมูก ตัดหู แล้วก็ทุบตี ทำไมไม่ใช้ปัญญาให้หลีกเลี่ยงไปจากการถูกทุบตีทรมานอย่างนั้น ทำไมจึงตอบแต่ว่าเราบำเพ็ญขันติบารมี คนที่ไม่รู้ไม่มีปัญญาย่อมคิดไปต่างๆนานา แต่สำหรับพระโพธิสัตว์แล้ว ท่านเห็นว่าทางนี้เป็นทางแห่งการที่จะช่วยเหลือสัตว์ทั้งหลาย โดยความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ท่านจึงรู้ว่าการที่เราจะหนีไปเสียจากการทุกข์ทรมาน จะเหาะไปจะหนีไปด้วยฤทธิ์ต่างๆ ท่านก็สามารถทำได้ เพราะท่านได้โลกิยะอภิญญา สามารถที่จะหายตัวเหาะ หรือว่าจะดำดิน แทรกเข้าไปในผนัง สามารถทำได้ แต่ท่านก็ไม่ทำนะ ท่านก็ไม่ทำ ถ้าทำไปแล้ว หนึ่งก็คือขันติบารมีของท่านจะไม่บริบูรณ์ สองก็คือจะทำให้พระเจ้ากินจีนั้นมีความอาฆาตมาดร้ายต่อพระโพธิสัตว์มากขึ้นนะครับ อย่างเช่นพ่อค้าเสรีวัฒน์นะครับ ที่มีความอาฆาตในพระโพธิสัตว์ จนกล่าวคำอาฆาตอธิษฐานในใจว่าขอตามล้างตามผลาญบุคคลคนนี้ไปทุกภพทุกชาตินะครับ แล้วเขาก็เป็นอย่างที่เขาตั้งความปรารถนานั่นแหละนะ ก็คือใคร ก็คือพระเทวทัต พระเทวทัตได้พบกับพระโพธิสัตว์ของเราในกัปที่5นับถอยหลังจากกัปนี้ไปนะครับ แล้วก็ได้เกิดอาฆาตพระโพธิสัตว์ ด้วยกันเอามือคว้าเอาทรายที่ริมแม่น้ำขึ้นมาหนึ่งกำมือ แล้วก็ตั้งอธิษฐานว่าเราจะตามทำลายตามอาฆาตให้คนที่ เป็นเพื่อนเรานะครับ ที่ชื่อว่าเสรีวัฒน์พ่อค้าเสรีวัฒน์ ไปทุกภพทุกชาติ ให้เท่ากับทรายที่อยู่ในกำมือของเรา เพราะฉะนั้น ด้วยผลแห่งการอธิษฐาน ของ ผู้ที่มีความอาฆาต นะครับเมื่อผลนั้น ให้ผล เขาก็ ไม่ว่าภพไหนก็ตามที่เขาได้เกิดมา พบกับพระโพธิสัตว์เขาก็จะตาม ทำร้ายพระโพธิสัตว์ แม้กระทั่ง พระโพธิสัตว์เกิดมาเป็นลูกนะครับ เขาก็ยัง จับพระโพธิสัตว์ ไปฆ่า นะครับมีเรื่องอยู่ว่านะ พระราชา นะครับพระราชา ได้ลูกชายนะครับก็ยินดีนะ แล้วก็มเหสีก็ยินดี ทีนี้ พระราชา ก็มาหาแม่มเหสี มเหสีก็ไม่สนใจเอาแต่ ดูแล ทารกน้อยซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ นะครับจึงทำให้พระราชานั้นโกรธแค้น จับเอาลูกชายของตัวเองซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์นั้น มาตัดศีรษะ นะครับของทารก นะอันนี้มาจากอะไรก็มาจาก การจองเวร นะครับ การจองเวรของพระเทวทัตที่จองเวรพระโพธิสัตว์มาตั้งแต่ กัปที่ 5เป็นมหากัปนะมหากัปที่5นะครับ จนมาถึงในภพสุดท้ายนะครับของ พระโพธิสัตว์ที่จะได้เป็นพระพุทธเจ้า นะครับ พระเทวทัตนะครับก็ได้เกิดมานะครับ ได้เกิดมาร่วมชาติเดียวกันกับพระโพธิสัตว์ แล้วก็ตามที่จะ ทำร้ายพระโพธิสัตว์อยู่ถึงหลายครั้ง นะครับแม้กระทั่ง ตัวเองนี่มีอายุมากกว่าเพราะตัวเองนี่เป็นพี่ชายของ พระนางพิมพา นะครับเป็นพี่ชายของพระนางพิมพา แล้วพระนางพิมพาก็เป็นมเหสีของเจ้าชายสิทธัตถะ แล้วก็มี ราชบุตรก็คือพระราหุล พระเทวทัตก็ยังไม่ละความพยายามที่จะทำร้ายน้องเขยตัวเองนะทำทุกวิถีทางแม้กระทั่งได้มาบวชนะได้มาบวชเป็นภิกษุในศาสนาของพระพุทธเจ้านะซึ่งเป็นน้องอดีตน้องเขยตัวเอง ก็ยังหาวิธีที่จะกำจัดด้วยการใช้ช้างนาลาคิรีมอมเหล้าแล้วก็ให้มาทำร้ายพระพุทธเจ้า จ้างนายขมังธนูมาดักยิงพระพุทธเจ้า แล้วก็อะไรหลายอย่างนะครับ จนครั้งสุดท้ายก็วางแผนในการที่จะกลิ้งหินจากภูเขาในเวลาที่พระพุทธเจ้าเดินไปดำเนินไปเพื่อบิณฑบาตก็กลิ้งหินลงมาจากภูเขาเพื่อจะปลงชีวิตพระพุทธเจ้านะครับ เพราะอะไรก็เพราะว่าแรงอาฆาตที่เคยตั้งความปรารถนาจะทำร้ายพระโพธิสัตว์มาตั้งแต่ในกัปที่5นะครับ อันนี้เราก็จะเห็นได้ว่าเพราะเขาไม่มีปัญญานะครับ เขาไม่มีปัญญา เขาไม่รู้นะ เพราะอะไรก็เพราะว่าเขามีอวิชชา คือความไม่รู้เป็นตัวที่ปิดบังความเป็นจริงไว้นะครับ เขาจึงต้องทุกข์ทรมาน ปัจจุบันนี้ก็พระเทวทัตก็อยู่ในมหาเวจีนรก ซึ่งในมหาเวจีนรกเป็นนรกที่มีความทุกข์มากกว่านรกขุมอื่นๆ เพราะถูกไฟย่างอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าเราพูดถึงนรกเนี่ยที่พูดถึงนรกก็จะมีที่ทรมานนะครับ ทรมานด้วยความร้อนมากที่สุด ก็คือมหาเวจีนรก ทรมานด้วยความเย็นที่สุดก็คือโลก